ไปแล้ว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  โอ้ยโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ โดนออกมา โอ้ยดูแอคคันครับโดนแล้วครับ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ มีตัวนะครับมีตัวนะครับตอดนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยโดนครับโดนครับท่านผู้ชมโดนครับ มีไซนะครับสี่ลำนะครับดูหน้าดูตาใครบ้างนะครับนี่
เขินเลยยังนึกหลัง
ยิ้มเลย
เขินเลยอ่ะ
ก็
โอ้พาไปขับเรือ 10 โล
บอกว่ามาชมบรรยากาศนะครับน่าจะได้แต่บรรยากาศแล้วดู สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับทริปนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Fishing Mini กับ channel ตกลูกปลาเล็กๆของเรานะครับทริปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา ตกปลาที่คลองประจันตคามนะครับก็น้ำลงเมื่อวานนะครับ ค่อนข้างที่จะ ระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันว่าทริปนี้จะมีอะไรท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับในวันที่สภาพหมายเป็นใจนะครับน้ำดีอากาศดีนะครับ มาลุ้นอย่างเดียวว่าปลาจะดีหรือเปล่านะครับยังไงก็ ไปลุ้นดูแล้วกันไปมุดเข้ามาในพุ่มนะครับนี่ มุดพุ่มนะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้เลยนะครับนี่ปกติร่องน้ำจะอยู่ข้างนอกนะครับน้ำขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นมาตามน้ำนะครับ นี่เป็นหมายแรกนะครับมาลุ้นดูแล้วกัน หมายที่สองนะครับ หมายแรกเงียบปริ๊ด หมายแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับน่าจะแบบปื๊ดปาดปื๊ดปาดเลยนะครับ มีตัวเล็กๆนะครับ จึกจึกจึก โอ้ โอ้มีตัวอยู่นะครับ โอ้มีตัวครับโอ้โหตัวสวยๆนะครับ หมายแบบนี้มันต้องมีตัวนี่ครับ ตัวเล็กตัวน้อยก็ต้องมีนะครับ นี่นะครับ ไอ้กดเหลืองไส้งามๆนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ น้ำแบบนี้หมายแบบนี้มันต้องมีตัวนะครับ สวยงามตามท้องร่องนะครับ 3 ตัวโลนะครับ3 ตัวอาจจะเลยโลก็ได้ <laughs> นี่ น้ำแบบนี้มันต้องโดนไซส์2นะครับ มาดูหมายนี้นะครับสภาพหมายแบบนี้สวยๆแบบนี้จะมีตัวไหม ถ้าไม่มีตัวก็ คือไม่มีตัวนะครับคืนนี้ <laughs> แต่หมายสวยมากนะครับ ไม้สวยๆ ก็น่าจะมีตัวบ้างนะครับ น่าจะมีตัวแหละแต่เราจะหามันเจอตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ มา ใหญ่ๆสักตัว บึดบืด บึดบืดจึก อุ้ยอุ้ย โอ้มีตัวนะครับ โอ้ โห กดเหลืองไส้งามๆนะครับ อ่ะมาดูหมายนี้นะครับ ปลาร้องสนั่นเลยนะครับ น่ากลัวอยู่นะครับปลาร้องเนี่ยอาจจะแห้วได้นะครับ ถ้าปลาไม่ร้องเนี่ย ก็พอได้ลุ้นนะครับ ถ้าปลาร้องนี่ก็มี2อย่างนะครับ แต่กินก็กินแหลกนะครับถ้าไม่กินก็ไม่กินเลยนะครับ ผมกลัวจะเป็นอย่างที่2ซะมากกว่านะครับคือไม่กินเลย มีเรือลงมาแล้วนะครับ แต่ปลามันร้องสนั่นเลยนะครับ มีตัวนะครับมีตัวนะครับตอดนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โดนครับโดนครับท่านผู้ชมโดนครับ มีไซส์นะครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห เห็นไหมครับ กินก็กินเลยนะครับไม่กินก็ไม่กินเลยนะครับโอ้โห ตัวที่สวยนะครับนี่ บืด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 นะครับ ไซโลมาแล้วนะครับ ปุ๊บ ก่อนค่ำนะครับนี่ ตัวงามๆนะครับ โบยโบยนี่ไซโลนะครับนี่ มีตัวนะครับ แต่จะหามันเจอตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ หาตัวต่อไปนะครับ กินน้ำไม่ลึกนะครับ ปลานี่ร้องสนั่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ ต่อ อ่ะนี่นะครับทีมงานวันนี้4ลำนะครับดูหน้าดูตาใครบ้างนะครับนี่
เขินเลย
ยิ้มเลยยังนึกหลัก
เขินเลยอ่ะ
ก็
โอ้พาไปขับเรือ10 กว่าโล
บอกว่ามาชมบรรยากาศนะครับน่าจะได้แต่บรรยากาศแล้วดู
มาชมบรรยากาศครับ
แต่มาลุ้นคืนนี้แล้วกันมีตัวหรือเปล่า
ปลาไม่ได้นะ
นี่
สงครามยังไม่จบอะ
แต่ผมได้แล้วนะครับนี่5ตัวแล้วสบายใจได้ ยังไงก็รอดนะครับเดี๋ยวดูคืนนี้ก่อนนี่
เจอผมใต้กอไผ่
ใช้โกโปรป่ะน่ะ
ครับ
กลางมุ้งพร้อม
น้ำแรงจัดๆเลยนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า มีตัวแล้วมันจะได้ตัวหรือเปล่า ปลาร้องสนั่นลั่นทุ่งแบบนี้มันน่ากลัวจริงๆนะครับ กลัวแห้วนะครับ <laughs> กลัวแห้วมากเลย ส่วนมากถ้าปลามันร้องแบบนี้มันจะไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ <laughs> มันจะพวก ดื้อๆนะครับที่มันจะกิน ตกปลาคือก็ต้องติดฟอสฟอรัสนะครับ นี่ เวลาปลากินเราจะได้มองเห็นนะครับ ชุบ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ เสียงอะไรควักคาก อยู่ในป่า อย่าโดดลงมาในเรือเป็นใช้ได้ ตัวเล็กครับ เดี๋ยวหมายนี้ก็น่าจะเป็น หมายสุดท้ายตอนค่ำนะครับ ตอนกลางวัน ก็เดี๋ยวกลางคืน เจอไซส์ใหญ่ๆ ก็ค่อยเอาให้ชมนะครับหรืออาจจะมีหมายไหนที่มันกินจัดๆกินเดือดๆนะครับเดี๋ยวจะ เปิดไฟถ่ายให้ชมนะครับ เพราะกลางคืนมันก็ มองไม่เห็นอะไรอยู่แล้วนะครับ จะถ่ายแต่หน้าผมมันก็ <laughs> กระไรอยู่นะครับ นี่ก็เป็น ผลงานปลารวมตั้งแต่หัวค่ำนะครับตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้ว ก็ได้ประมาณนี้เลยมีไดโนเสาร์มา ด้วยนะครับปลาตัวสวยๆนะครับนี่ ก็พอมีตัวเรื่อยๆนะครับหลุดบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็ไปรอชมกันเลยนะครับ ลุ้นต่อลุ้นต่อ จะมีไซส์2ไซส์ทะลุ2หรือเปล่านะครับจะพยายามหาให้เจอนะครับนี่ไป ไม่เหงาไม่เหงานะครับ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ทานข้าวกันดีกว่านะครับ กับข้าวก็จะมี นี่เลยนะครับ ลาบหมูนะครับ นี่ แล้วก็ แกงอ่อมนะครับ มาคนเดียวก็ห่อมากินง่ายๆนะครับ กินเสร็จเดี๋ยวเรา ดึกๆก็จะได้นอนครับ <laughs> ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวสวยอยู่นะครับ งั้นก็ มาทานข้าวกันครับทุกคน กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ <laughs> มาตกปลา นี่นะครับตั้งแต่กินข้าวมาก็ ฝนตกนะครับ จนตี 2ปลาเนี่ยช็อตหยุดไปเฉยๆเลยนะครับเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาประมาณศอกหนึ่งนะครับขึ้นเห็นเลยนะครับน่าจะเป็น น้ำป่านะครับลงมา แต่พอฝนหยุดตกมันก็ หยุดขึ้นนะครับนิ่ง ปลาก็เนี่ยตี 2กว่าๆเริ่มตกมาก็เจอ2หมายนะครับนี่ ก็ปลาเริ่มกลับมากินนะครับ ตอนนี้ก็นอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับค่อยมาดูกันต่อ ก็เก็บมาได้หลายแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมตอนเช้าแล้วกันนะครับนี่ก็นอน ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับนี่ก็เช้าแล้ว นอนกันหลับๆตื่นๆนะครับยุงก็ยังเยอะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ ปลาก็ มีล้อมแหลมมาอีก <laughs> นิดหน่อยนะครับนี่ ก็เดี๋ยวมี เห็นปลามันขึ้นนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองเอากระดี่ตีดู ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่านะครับแม่น้ำ อาจจะโดนปลาบึกยักษ์นะครับ <laughs> ไป ผลงานปลารวมเมื่อคืนนะครับนี่ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับ <laughs> จะแห้วตายแล้วนะครับเมื่อคืนฝนตก ปลาช็อตไปเฉยๆนะครับ พอฝนหยุดตกก็ มีตัวเรื่อยๆนะครับตัวสวยๆแหละ เดี๋ยวมาลุ้นดูแล้วกันจะมี กิโลนะครับวันนี้เดี๋ยวจะ เอาไปชั่งให้ดูนะครับ ไปหา ไดโนเสาร์กลางวันต่อนะครับ ดูหมายแรกนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า แต่รอยจับบึ้มเลยนะครับ รอยจับนี่คือรอยหักไม้นะครับ <laughs> จะใหญ่ปลาใหญ่ครับกลางวัน เฮ้ยมีตัวนะครับมีตัวนะครับโอ้ย มีตัวครับท่านผู้ชมครับ น่าเสียดายมาก ลงไปเอาเลยนะครับปืดปืดเฮ้ย ตามไปกินหรือเปล่าตามไปกินหรือเปล่า งงไปหมดแล้วครับผมตอนนี้ มั่วไปหมดแล้ว ลงไปเอาเลยนะครับตะกี้ จืดเลย ไม่คิดว่าเขาจะกินนะครับ เอ้า โอ้ติดอะไรเนี่ยโอ้โห โอ้โห ปลาอุตส่าห์กิน เรียบร้อย มันจะเป็นตะข่ายนะครับ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ไม้ติดไม้ จะเพิ่งกินนะปั้นเหยื่ออยู่ โอ้ยวางอีกแล้ว ก็ใช่อย่างเงี้ย บอกว่าปั้นเหยื่ออยู่ พูดไม่รู้เรื่องนะครับ โดนไหม นี่ โอ้เนี่ย ปวดขาวนะตัวนี้ ดูขาวจั๊วะเลยนะครับ หางเป็นแฉกยาวเลย มาดูหมายนี้นะครับ มือเปื่อยหมดแล้ว ไม่ใช่ปลากินดีนะครับวิดน้ำออกจากเรือเมื่อคืน ฝนตกก็วิดน้ำออกจากเรือนะครับ มือเปื่อยหมด ตกก็ตกเกิน มีตัวใหญ่ไหมครับตรงนี้ เมื่อวานได้ฝั่งโน้นครับ เห็นไหมครับตอดไปไปไปดิ กินดิ ไปดิ ไปไปไป ไป ไปดิไปดิ โอ้โหอะไรของมันเนี่ย กินเทพเกิน มันผ่านสมรภูมิรบมา โอ้โห เกินไป เอาตัวนี้ก็ได้ นี่ครับ เอาตัวเล็กก็ได้นะครับนี่ ปลากดขาวนะครับโอ้โหดูหางนะครับ หางยาวเฟื้อย ไม่มีตัวใหญ่เอาตัวเล็กก็ได้นะครับ บืดบืดผมว่าติดแล้วมั้ง ติดแล้วมั้งนี่ นอนกินแล้วมั้ง อมนะครับ กินอมนะครับนี่ ดูรู้เลยนะครับว่ากินอมนะครับยึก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 เลยนะครับนี่ เป็นปลากดขาวเลยนะครับ ขาวจั๊วขาวจั๊ว ปิดกล้องปุ๊บกินเลยนะครับนี่ โอ้ใสงามๆมาแล้วนะครับนี่ ตอนเช้านะครับ มาแล้วมันต้องมีตัวนะครับ ผมปิดกล้องมันกินเลยนะครับ <laughs> นี่ใส่สัก 7-8 ขีดนะครับ ตัวสวยๆเลย กินนิ่มมากเลย พอปิดกล้องปุ๊บกดปุ๊ด หมายสวยๆเลยอย่าไปเข้าครับ เราเข้าหมายที่มัน ไม่ต้องสวยนะครับ <laughs> เข้าหมายที่แบบขี้เหร่ขี้เหร่ เพราะว่าหมายสวยๆ เขาน่าจะสับไปกินกันหมดแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ตัวสวยๆอ้วนบักไข่เต็มท้อง มีแต่ กดขาวแล้วครับเนี่ย กินท้องแตกท้องแตกเลย ตอดตึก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  อันนี้ไม่น่าจะใช่ไข่ <laughs> มันมีตัวมันมีตัวนะเหมือนมีตัวนะ เหมือนมีตัวนะมีตัวนะเหมือนมีตัวนะ อันไหนจะกินก่อนเอา งงไปหมดแล้วครับ มีตัวน้อยๆนะครับ ไม่มีของใหญ่เลย มีตึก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 เลย ไว้กินคืนเหมือนเดิม มีแต่ปลากดแบบนี้เลยนะครับ กดขาวทั้งนั้นเลย น่ารักตะมุตะมิ อ้วนตับ ทุกตัว ไปแล้ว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 อะไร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  โอ้ย ไปแล้ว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  โอ้ยโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับ โดนออกมา โอ้ยดูแอคชั่นครับโดนแล้วครับ ติดแล้วครับโอ้โห ออกสิลูก ออกครับท่านผู้ชม ออกครับท่านผู้ชม ออกมานี่ครับท่านผู้ชม ในตัวมัน นี่ครับมาทั้งไม้ทั้งตอเลยครับโอ้โห ไดโนเสาร์ผมบอกแล้วครับ ไดโนเสาร์จริงๆครับท่านผู้ชมโอ้ นี่นะครับโอ้โห เหลืองอ๋อยอลามทางนะครับยังไงก็ไดโนเสาร์นะครับตัวนี้ แน่นอนนะครับ ว่าแล้วนะครับ อาจจะมี โลครึ่งนะครับอาจจะถึง2 โลก็ได้นะครับตัวนี้ ไม่ขาดแน่นอนครับตัวนี้ โอ้โหเหลืองอ๋อยเลยนะครับโอ้ ปิดปาดปิดปาดนะครับปิดปาดปิดปาดโอ้ มันต้องอย่างนี้ดิครับมันต้องมีแต่ไดโนเสาร์อย่างนี้ โอ้โห ให้ดูใกล้ๆนะครับ จะอ้วนไปไหนนะครับเนี่ย โอ้ โห เดี๋ยวเอาขึ้นมาดูข้างบนครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับโอ้โห ดูนะครับโอ้โห โลครึ่งมีแน่นะครับ นี่นะครับ ใครอยากตกได้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับเหยื่อตกปลากดฟิชชิ่งมินินะครับผมของผมเอง ก็ ถือว่า สนับสนุน ช่องไปในตัวนะครับ ไม่ขอขายเยอะนะครับปีหนึ่งก็ตาม FC ครับ FC 140,000ก็ขายสัก140,000กระปุกก็พอนะครับ นี่โอ้โห นี่ ไปครับ หาต่อหาต่อ ถ้าเจอแบบนี้อ่ะ ก็ไม่อยากกลับนะครับ <laughs> บรรยากาศก็ดีแต่ติดฝนนิดนึงก็อยากตกเรื่อยๆ มาต่ออีกครับต่อ ตัวหนึ่งครับก็ยังมีเรื่อยๆนะครับ ท้องแทบระเบิด โอ้ โห อะไรล่ะครับเนี่ย โอ้ ถ้าเป็นปลาเนี่ยคนพ่อคนแม่ไดโนเสาร์เลยนะครับโอ้ กอไผ่ โอ้โหได้กอไผ่ทั้งกอเลยครับ โอ้แม่นมาก ตั้งนานนะครับผมจะเก็บอยู่แล้ว โอ้โหของแถมมาอีกหนึ่งนะครับ ผมเก็บของรอแล้วก็ได้มีของแถมมาอีกหนึ่งนะครับโอ้โห ไซส์งามๆนะครับไซส์ครึ่งโลนะครับนี่ โอ้โห ผมหลับอยู่แล้ว ต้องให้ผมมาสับอีกนี่ ไข่เป้งไข่เป้งอ้วนป๊อกเลยนะครับ ไปครับทุกคนกลับบ้านกันดีกว่าตอนนี้ผมเปียกหมดแล้วนะครับตอนนี้ฝนก็ตกตลอดเลยนะครับก็สำหรับทริปนี้ผลประกอบการของเราก็ถือว่าโอเคนะครับก็น้ำหนักผ่านนะครับแต่ปลาถึงจะไม่เยอะตัวนะครับแต่ว่าตัวมันใหญ่นะครับก็เลยน้ำหนักมันก็เลยถึงนะครับก็จะกินไม่ค่อยเยอะแต่ก็ ตัวสวยๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับก็นานาท่านไหนอยากมาลองก็มาลองนะครับก็สำหรับทริปนี้กับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมด้วยนะครับอยากให้ไปตกปลาที่ไหนก็ ทัก เม้นเข้ามาได้นะครับ ก็ พาผมไปแล้วต้องดูแลผมด้วยนะครับ <laughs> ไปครับสวัสดีครับ ผลงานปลารวมตอนเช้านะครับนี่ หลายตัวนะครับ กินไม่หมดอ่ะผมบอกเลย นี่มีไดโนเสาร์มาตัวหนึ่งนะครับ น้ำแบบนี้มันต้องมีไดโนเสาร์แบบนี้นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานปลารวมกัน ว้า ชัว ว้าไดโนเสาร์ตอนเช้านะครับนี่ เบิ่มเบิ่ม ผลงานปลารวมของเราก็ผ่านนะครับ